สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ EP แรกนะครับของ WOW Decor Home Journey นะครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่หมู่บ้านจาวาเบนะครับ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ได้รับผลกระทบจากโรงงานแห่งหนึ่งที่เกิดการระเบิดย่านกิ่งแก้วนะครับ และได้พิจารณาตัดสินใจเลือกใช้บริการของ WOW Decor นะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง และแนวทางการแก้ปัญหาเราทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปพบกับทางพี่เจ้าของบ้านนะครับ คุณแวนและสัมภาษณ์ไปพร้อมกันครับ เชิญครับ แวนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแวนครับ
สวัสดีครับ
คุณแวนครับก็หลังจากที่ บ้านของคุณแวนเนี่ยได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดของโรงงานแห่งหนึ่งย่านกิ่งแก้วเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเกิดปัญหาอย่างไรบ้างแล้วทาง WOW Decor มาแก้ปัญหาให้คุณแวนตรงจุดถูกต้องไหมครับผม
ครับก็หลังจากเกิดเหตุระเบิดนะครับบ้านก็อยู่ในรัศมีที่ได้รับแรงสั่นสะเทือนก็จะมีเกิดรอยร้าวตามแนวผนังแนวฝ้าอย่างเงี้ยครับก็เลยได้ทางปรึกษาทาง WOW Decor ให้เข้ามาช่วยตรวจสอบแล้วก็แก้ไขครับ
ครับผมเดี๋ยวจุดไหนบ้างอย่างไรเดี๋ยวรบกวนคุณแมนช่วยพาเดินสำรวจดูนิดนึง
ได้ครับผมก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรอยแตก ระหว่างผนังกับฝ้านะครับที่มีรอยร้าวเกิดขึ้นนะครับแล้ว
อืม ครับผม
ก็คือฝั่งด้านหน้าที่จะหันหน้าไปทาง เหตุแรงระเบิดนะครับ
เหตุแรงระเบิดครับผม
ครับก็จะเกิดรอยร้าวขึ้นก็จะมีด้านหน้าบริเวณนี้ครับลามขึ้นไปถึงชั้น2เลย
อืม ครับ ขึ้นไปถึงชั้นสองเลยครับผมครับผม
ใช่ครับ ครับก็ได้เข้าไปติดตามผลงานจากใน Facebook นะครับของทาง WOW Decor ครับ แล้วก็เห็นว่ามีรีวิวที่ดีนะครับก็เลยลองติดต่อปรึกษาไปดูครับ ก็ตามรอยฝ้าทั้งหมดนะครับก็มีรอยร้าวหมดเลยนะครับ
โอ้ โอ้ครับทางฝ้าจะขยับร้าวแตกหมดเลยครับผม
ที่ ใช่ครับใช่ครับเกิดแรงสั่นสะเทือนก็ร้าวเป็นรอยแคกหมดเลยครับผ้ม
โอ ครับผมครับผม
ครับบริเวณนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีรอยร้าวเยอะตลอดแนวเลยตรงรอยต่อระหว่างผนังนะครับ
อ๋อ ครับครับครับก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับ
เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในบ้านนะครับก็ทาง WOW Decor ก็เข้ามาคลุม protect ไว้ทั้งหมดเลยนะครับก็หลังจากเสร็จแล้วก็เรียบร้อยดีครับไม่มีอะไรเสียหายเลย ห้องนอนทั้งหมดนะครับก็จะมีตามรอยต่อระหว่างผนังกับฝ้านะครับที่มีรอยร้าวทั้งหมดเลยตลอดแนวก็จะมีบริเวณมุมบ้านนะครับที่จะมีรอยร้าวข้นเยอะหน่อยนะครับก็
คึรับ อืม
จะเป็นรอยใหญ่มากเลยตอนแตกนะครับตอนแรกครับ
ครับอ๋อ ครับผมก็จะมีรอยใหญ่เลยลึกเข้าไปเปิดเลยครับครับ
ใช่ครับรอยลึก ครับผม
แสดงว่าบริเวณด้านหน้าบ้านเนี่ยที่หันหน้าไปทางโรงงานเนี่ยคือได้รับผลกระทบเยอะมาก
ใช่ น่าจะเป็นเรื่องคุณภาพงานนะครับก็สีที่ได้ออกมาตรงตามที่ได้ออกแบบไว้ครับคุณภาพงานก็ดีครับแล้วก็ เสร็จตรงตามเวลาที่คุยตกลงกันไว้ครับก็รวมถึงการรับประกันคุณภาพงานทาสี1ปีของทาง WOW Decor ครับเรื่อง ใบเสร็จเนี่ยก็สามารถเอาไปเบิกกับทางประกันได้ด้วยนะครับเนื่องจากว่า WOW Decor เนี่ยเป็นบริษัทครับ
ครับไงขอขอบพระคุณคุณแวนมากนะครับที่ช่วยเสียสละเวลามาเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็แนวทางการแก้ไขหรือการแก้ปัญหาของบริษัท WOW Decor เรา ยังไงก็ตามนะครับผมเด่น WOW Decor ขอฝากติดตามช่องรายการ Home Journey ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ